เอาเลยครับด้วยวันนี้ก็อยู่ผม PHEGOD นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูนะครับของตกแต่งใหม่และก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับว่ามันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าโคตรโกงโอเคเราไปดูกันว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะโกงแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับผม let's go MARU SHOP ร้านบริการจำหน่ายสินค้า Roblox ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้า Robux ทั้ง ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม แถมยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ทั้ง Blox Fruits Grow a Garden และแบบอื่นอีกมากมาย สินค้ามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แถมยังปลอดภัยและไวสะดวกสบายอีกด้วย และตอนนี้ทาง MARU SHOP ได้มีโปรโมชั่น flash sale ของ Grow a Garden ที่ราคานี้จับต้องกันได้ง่ายมากเลยแหละครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน เอ้ยหยอกหยอกถึงสี่ทุ่มนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ สะดวกปลอดภัย ไว้ใจ MARU SHOP มาถึงก็ตัวแรกเลยนะครับผมตัว Corrupted Kitsune นะ ซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร ชูโรงของอีเวนต์นี้เลยก็ได้นะ ก็เป็นตัวเก้าหางเหมือนกันนะครับ เป็นคำสาปเก้าหางนะ ชื่อ skill มัน เหมือนมันบอกว่ามันจะทำการลบการกลายพันธุ์เก้าอย่างนะครับ จากเก้าผลไม้ที่ต่างกันประมาณนั้นปะแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะติดสถานะ Corrupted Chakra โอเค ก็คล้ายๆกับตัวคิซึเนะอันเก่านะครับเก้าหางที่มันจะติดจักระประมาณนั้น โอกาสสุ่มได้นะครับคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะใน Corrupted Chest นะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก Corrupted Zen Egg น้อยแบบน้อยมาก <laughs> ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ มันจะไปกินสถานะ เก้า อย่างนะครับ จากผลไม้ เก้า ต้น แล้วก็และสุ่มสถานะ Corrupted Chakra ให้นะครับ หรืออาจจะใส่เป็น Foxfire Chakra สำหรับผลไม้หรือพืช หนึ่ง ต้นนะครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนตัวต่อไปนะครับ มีชื่อว่ามิซูชิหรือเปล่าใช่ไหมมิซูชินะครับ skill มันคือ Water Deity หรือเปล่า อ่า มันบอกว่าเมื่อขายผลไม้ที่มันติดสถานะเวทหรือว่าสถานะ Drench นะครับ มันจะทำการสุ่มสถานะเดิมนะครับ ที่เราขายไปเนี่ย ลงไปในสวนคืน ก็เหมือนว่าเราขายผลนะครับ ที่มันติดสถานะใช่ไหม ขายเสร็จปุ๊บสถานะที่เราขายไปอ่ะ มันก็วนกลับไปที่สวนเราเหมือนเดิมอ่ะ เจ๋งดี ก็ ก็โอเคนะ ก็โอเค เป็นระดับ ดี วาย นะครับ โอกาสออกคือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Corrupted Zen Egg ต่อไปคือตัวไลจูที่เราพูดถึงนะครับ ไลจูคือ Mystical โอเค ระดับ Mystic เองเหรอตัวเนี้ย skill มีชื่อว่า Lightning Beast นะครับ บางครั้งจะทำการกลืนกินผลที่ติดสถานะช็อคเพื่อรับโบนัสนะครับ แล้วก็พ่นสายฟ้าที่มันเป็นโซ่นะครับ ให้มีโอกาสติดสถานะ Static แล้วก็ช็อคนะครับ ในเวลาที่มีพายุฝนฟ้าคะนองพอดีนะครับ โอกาสออกคือ สี่เปอร์เซ็นต์ จาก Corrupted Zen Egg เหมือนกัน ระดับ Mystical ไรจูนะครับผม ตัวต่อไปคือ Corrupted Kodama นี่ก็คือตัวที่เราพูดกันถึงนะครับ ระดับ Legendary ซึ่งดูรวมแล้วเนี่ย skill มันคือการ Corrupted Tree Spirit นะครับ ก็เหมือนว่าถ้าเราเก็บพืชนะครับ ของ Zen Event ใช่ไหม มันจะมีโอกาสนะครับ กลายพันธุ์ทำให้ติดสถานะ Corrupt ไปด้วยประมาณนั้นนะครับผม ก็ดีนะ ตัวต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Football นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับ skill มันคือการ Touchdown นะครับ มันบอกว่าบางโอกาสนะครับ มันจะวิ่งไปที่ร้าน gear shop แล้วก็ร้านขายเมล็ดนะครับ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย แล้วก็ touchdown นะครับ มันจะได้ของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของอาจจะมีโอกาสได้เงินเหรอ เช็คใช่ไหมเชคเกิลแล้วก็เป็น เรื่องของบัวรดน้ำก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะโอเคก็ได้ตัวเนี้ย หรือเปล่าวะ อ๋อโคดามะมี สอง แบบนะครับ มี Corrupted โคดามะแสดงว่านี่ rare กว่า แล้วก็ Corrupted ธรรมดา เอ้ย แล้วก็โคดามะธรรมดานะครับ skill เหมือนกันเลยอะ Tree Spirit นะครับ ข้างบนเป็นอะไร ข้างบนเป็น Corrupted Tree เห็นปะแค่เติมคำว่า Corrupted มาแค่นั้นเองนะครับผม สรุปง่ายๆ ตัวนี้ก็เหมือนการที่เราเก็บผลไม้นะครับ จาก Zen Event เนี่ย มันจะสามารถกลายพันธุ์เป็น Tranquil ได้นะครับ ประมาณนั้นเลย ไอตัวบนนี่มันจะเป็นการทำให้ติดสถานะ Corrupt ใช่ป่ะล่ะ แต่ไอตัวล่างเป็น Tranquil แทนนะครับ ก็ผมว่าโคดามะสำคัญนะอีเวนต์เนี้ย เพราะว่าจะทำให้แบบว่ามันติดสถานะ Corrupt แล้วก็ Tranquil นะครับ น่าจะโอเคเลยแหละ สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปคือเรื่องของมาเนกิเนโกะนะครับมาเนกิเนโกะนะครับ skill ของมันก็คือการที่ skill ชื่อว่า Fortune Cat นะครับ บางโอกาสนะครับ เมื่อมันกวักมือ Wave of Good Luck ใช่ป่ะ จะเพิ่มโอกาสนะครับ ได้พืชคืนจากที่เราขายไป โอ้ โอกาสออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก Corrupted Zen Egg เหมือนกันระดับ Uncommon ก็โอเคนะตัวเนี้ย อุ้ย แต่แต่ถ้าเราขายผลที่มันแพงๆไปอะถ้าได้คืนมาก็เจ๋งนะ แต่ยังไม่รู้ว่าสถานะเนี้ยมันโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ไงใช่ปะต่อไปเป็นเรื่องของไอ้งูนะครับงูซึชิโนโกะใช่ปะอ่านอย่างนี้ใช่ปะอ่านผิดขออภัยนะครับ skill ของมันคือ Fat Snake นะครับหรือว่างูอ้วนนั่นเองนะ จะเพิ่มโอกาสโชคดีในการเก็บเกี่ยวเหรอเป็นยังไงวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่โอกาสออกคือ สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก Corrupted Zen Egg เหมือนกัน ระดับ rare นะครับตัวนี้ นี่ไง อันนี้ก็คือหน้าตาของ Corrupted Egg นะครับผม โอกาสออกมาเนกิเนโกะนะครับแมวกวัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึชิโนโกะก็คือไอตัวงูเมื่อกี้ใช่ปะสามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ โคดามะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไลจู สี่เปอร์เซ็นต์มิซูชิ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Corrupted คิซึเนะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ย rate นี่นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ Corrupted Area นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เพิ่มตัวของคิซึเนะตัวที่ต้องใส่ของนะไว้ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็เป็น Corrupted Staff นี่ไง คล้ายๆกับเรื่องของ Night Staff นะครับ เรียกสถานะให้ติด Corrupt ประมาณนั้น แล้วก็ Mutation Spray อ่า เอาไว้ฉีดนะครับ ให้ติด Corrupt ประมาณนั้น อันนี้คือเป็นภาพของกล่องนะครับ Kitsune Chest นะ ที่ต้องสุ่ม อันนี้ก็เป็น Corrupted Zen Seed Pack นะครับ แล้วก็ Create ประมาณนี้เลยนะ อุ้ยแต่ อุ้ยสวยว่ะ อันนี้สวย สวยมาก เป็นบ่อน้ำ Corrupted นะครับ อุ้ยสวยมาก สะพาน Corrupted โอ้ว้าว โคตรสวย มีดคาตานะรั้ว bamboo นะครับ แล้วก็อู้โคตรสวย โคตรอยากได้อันเนี้ย แล้วก็ Zen Fan นะครับ สวย สวยมาก สวยมากๆ โอกาสออก Zen Fan นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Corrupted Garden Light ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอกาสออกก็พอๆกันแหละ แล้วก็ Bamboo Fence นะครับ ไอตัวนี้นะรั้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คาตานะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์สะพาน สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ปะ ออกโคตรยากอะแต่สวยมากนะครับไอ้บ่อน้ำอะโคตรสวยเลยโอเคครับทั้งหมดวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเซนอีเวนต์นะไม่ใช่ดิไม่ใช่เซนอีเวนต์ดิ Corrupted Event นะครับน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วของอีเวนต์นี้นะโอเคครับนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ Corrupted Event แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ผมสนใจมากเลยนะมันดูแบบดูน่าตื่นเต้นดีว่ะผมชอบอะมันมีอะไรให้ทำนะครับโอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าในเกมจริงๆนะครับมันจะเป็นยังไงนะอัปเดตเสร็จเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนแล้ววันนี้เนี่ยผมจะได้คิซึเนะเก้าหางตัวใหม่หรือเปล่านะครับก็รอดู อี พี หน้าแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในอีเวนต์ Corrupted Event นะครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you next time ครับผม